ราชวรวิหาร แต่เนื่องจากที่ติดข้องทางเทคนิคนะ ซึ่งวันนี้ก็จะได้ส่งทางเจ้าหน้าที่นะไปช่วยอำนวยความสะดวกแก่ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลนะฉะนั้นท่านก็บอกว่าวันนี้เตรียมตัวจริงๆนะเพราะว่า เพิ่งเสร็จจากภารกิจ ในการตรวจเยี่ยมนะโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนเหนือของเรานะซึ่ง เมื่อวันที่สามนั้นก็ได้ไปที่วัดบ้านถิ่นนอกนะตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะที่ก็ได้พบกับพี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลื้อนะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ มี จารีตประเพณีวัฒนธรรมนะที่สวยงามนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่บ้านน้ำลัด ตำบลนาปังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน นะความจริงก็จะต้องไปตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ต้นแบบนะที่บ้านน้ำลัดแต่เนื่องจากที่ ปีนี้นะทางแม่น้ำน่านแม่น้ำยม นะก็ได้ ทะลักเข้ามาบอกว่าเยอะกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะก็ทำให้ ต้องมีการปรับ แผนยุทธศาสตร์ <laughs> ลงไปให้กำลังใจจากที่จะไปตรวจเยี่ยมก็ไปให้กำลังใจแต่ซึ่งวันนั้นก็มีได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดีนะกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ด นะก็ได้ลงไป ช่วยเป็นกำลังใจนะ นำคณะหมู่บ้านรักษาศีลห้าคนเหนือของเราได้ไปตรวจเยี่ยมซึ่งก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพรัตนนายกพร้อมทั้งคณะนะก็เข้าไปให้กำลังใจนะซึ่งวันนั้น ก็ได้มีทั้ง ภาคีเครือข่ายต่างๆมีโดยเฉพาะคณะกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของเรานอกจากที่ จะลงไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ได้ สละปัจจัยได้ ร่วมบริจาคปัจจัยช่วยเหลือ น้ำท่วม อุทกภัยนะที่ทั้งจังหวัดแพร่และก็จังหวัดน่านนะซึ่งคณะกรรมการของเรา ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้ง ข้าวสารอาหารแห้งทั้งหยกทั้งยาทั้งเสื้อทั้งผ้าอะไรต่างๆแล้วก็นอกนั้นก็มี ภาคีเครือข่ายเกี่ยวกับ ศูนย์ไกล่เกลี่ย คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ศูนย์ไกล่เกลี่ยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ ศูนย์ไกล่เกลี่ย พระธรรมจาริกวัดห้วยบงอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้ง โรตารี่ไลออนนะครับทางจากจังหวัดเชียงใหม่นะ โดยการประสานงานของคุณยม นันทพันธ์นะนันทพันธ์ นะพร้อมทั้งคณะ ไกล่เกลี่ยของเราก็ได้ไปสมทบนะนอกจากนั้นก็มีทาง ครูบาอาจารย์ทางวัดล่ำช้างบ้างวัดดอกเอี้ยงบ้างนะหลายรูปหลายท่านซึ่งไปเจอกันวันนั้นนะ ซึ่งก็ ทำให้ พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้ก็ มีกำลังใจนะถึงขนาดบอกว่าเออไม่เป็นไรปีนี้หมู่บ้านรักษาศีลห้าก็ไม่ก็ดูไปตามปกติก็ได้นะแต่พี่น้องประชาชนก็บอกว่าไม่ยอม <laughs> จะต้องให้คณะกรรมการไปตรวจเยี่ยมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อพี่น้องประชาชน หมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบสู้นะคณะกรรมการก็สู้นะซึ่งได้รับการยืนยันจากพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกบอกว่าสู้ <laughs> เออฉะนั้น ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคณะสงฆ์จังหวัดน่านนะครับในการนำของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชศาสนาภิบาลนะครับ เจ้าคณะจังหวัดน่านหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรมุนี พร้อมทั้งคณะสงฆ์นะครับคณะสงฆ์ ทุก อำเภอนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันวันนั้นนอกจากที่เราจะลงที่บ้านน้ำรัดแล้วก็ไปที่วัดหนองแดงหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็ไปที่ ม่วง ม่วงตื้นตำบลม่วงตื้นฉะนั้นวันนั้นลงสามจุดด้วยกัน ฉะนั้น พี่น้อง บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านก็คอยติดตามนะแล้วก็ส่งข้อความมาทาง inbox นะให้กำลังใจนะทั้งพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะหรือว่าที่ ไปเป็นกำลังใจกันนะซึ่งก็เมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับท่านอาจารย์พระครูวิวิทย์ประชานุกุล นะจากวัดหัวลินนะวัดหัวลินอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเดี๋ยว วันไหนไม่รู้ตอนนี้ก็กำลังจะ จะนำอาหารอะไรต่างๆนะไปตั้งโรงทานนะพี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะแล้วก็ได้รับประสานงานจากท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดปากทางเจริญนะ คณะทำงานคลื่นสีขาวชาวประชาก็บอกว่า ตอนนี้ก็ได้ชวนพี่น้องคลื่นสีขาวของเราเนี่ย ที่จะเตรียมสิ่งของนั้นไป ช่วยเยี่ยมให้กำลังใจกับพี่น้องที่ จังหวัดเชียงรายไม่ว่าจะเป็นทางขุนตาลทั้งเทิงอะไรต่างๆแต่ฉะนั้นก็ขอถวายกำลังใจนะให้กับคณะครูบาอาจารย์แล้วก็ พี่น้องเครือข่ายคลื่นสีขาวทุกทุกท่านนะซึ่งโดยเฉพาะในเช้าวันนี้ก็ คุณแม่ทองคำพรหมมินทร์ <laughs> พร้อมทั้งคุณ อะไรอ่ะ <laughs> คอมคองคอง อะไรคมวิรัตอะไรต่างๆนี่นะคุณอลังคณาอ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 ังคณา ที่ได้ส่งข้อความมาทาง inbox บอกว่ากราบอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุสาธุนะแม่ทองคำพรหมมินทร์บอกว่าน้อมไหว้สาบารมีท่านพระครูโสวดปริยัติ สาธุเจ้า ก็ธรรมะสวัสดีธรรมะนาวาสวัสดีกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านเด้อนะส่งข้อความมาทาง inbox นะฉะนั้นก็บางครั้งก็ทั้งภาษากลางบ้างทั้งภาษาเมืองบ้างนะก็ พยายามนะที่จะ <laughs> ให้พี่น้องบรรดาท่านผู้ฟังนะท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะที่กำลังติดตามเราเนี่ยได้เป็นกันเองนะฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยู่ทางไหนก็ติดตามรายการเราเป็นอย่างไรบ้างนะโดยเฉพาะในภาคเช้า ธรรมะเราปรับเป็นธรรมะนาวานะซึ่งโดยเฉพาะทาง มหาเถรสมาคมนะพร้อมทางคณะสงฆ์ไทยพร้อมทางคณะทำงานนะธรรมะนาวานั้นก็ได้มีการประชุมกันก็เพื่อที่ในช่วงนี้นะรู้สึกว่าประเทศไทยของเรานั้นก็จะมีมรสุม <laughs> ทั้งมรสุมชีวิตนะและหรือว่ามรสุมทางธรรมชาติ ในการดำเนินชีวิตก็อาจจะติดข้องขัดข้อง มีทั้งความทุกข์ความสุขมีทั้งน้ำตามีทั้งความเสียใจมีทั้งดีใจอะไรต่างๆนะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า จะต้องได้รับการเยียวยานะจากช่องธรรมนาวาของเรานะในภาคเช้าฉะนั้น ต้องขอบคุณอนุโมทนานะกับไม่ว่าจะเป็น ทางมูลนิธิหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเพื่อการกุศลนะมูลนิธิโพธิยาลัยนะโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ พร้อมทั้งคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ วิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวนะแปดจังหวัดภาคเหนือนะไม่ว่าจะเป็นทั้งคลื่น หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะวัดฝายหิน แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์วัดศรีปันเงินสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ นะซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังนะก็คอยติดตาม รายการธรรมนาวาในภาคเช้าแต่ละวันละวันนะซึ่งสัปดาห์แรกนี้ก็วันจันทร์ก็จะเป็นท่านพระอาจารย์วินัยทรพระอาจารย์วินัยทรกล้าธรรมนะโชติสิปโปนะวันอังคารก็จะเป็น พระอาจารย์วิสิตนะทิตาวิสิทโธผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ วันพุธเช้าวันพุธนี้ก็จะพบกับพระอาจารย์อธิการรณชัยละนันชโยจากวันวัดธรรมวิเชียรนะวัดธรรมวิเชียร อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็วัน พฤหัสก็เป็นอาจารย์พระครูสุชาติธรรมาวุฒิจากเหล่าป่ายางตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ วันศุกร์นี้ก็จะเป็นวันนี้ก็จะเป็นท่านอาจารย์เจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลนะแต่วันนี้เช้าวันนี้พระครูโสภณปริยัติปฏิบัติหน้าที่แทนก่อนวันเสาร์พรุ่งนี้ก็จะเป็นพระครูสถิตธรรมาภิรัตน์ภิวัฒน์ จากวัดบ้านไร่ศิลาทอง อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะวันอาทิตย์ก็จะเป็นพระอาจารย์สกุลประสาทนิโยนะจากวัดธรรมวิเชียร อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นี่คือสัปดาห์ที่หนึ่ง ส่วนสัปดาห์ที่สองนี่ก็จะเป็น วันจันทร์นี้ก็จะเป็นท่านอาจารย์พระมหาอนุวัฒน์ทิตเมโทจากวัดหนองป่าขอ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน วันอังคารก็จะเป็นพระครูพิพัฒน์ปริยัติยาภรณ์นี่จากอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ของเรา วันพุธก็จะเป็นท่านอาจารย์พระครูวิวิทย์ประชานุกูลจากวัดหัวลิน อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่วันพฤหัส สัปดาห์ที่สองก็พระครูจันทสรการจากวัดทุ่งหมื่นน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ วันศุกร์ ก็จะเป็นพระครูศรีสิทธิพิมล นะนี่ก็จากอำเภอฝางวัดศรีบุญเรืองอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ของเรา วันเสาร์สัปดาห์ที่สองก็จะเป็นท่านอาจารย์พระครูสิริปริยัตยานุศาสตร์ด็อกเตอร์หรือว่าท่านอาจารย์พระมหาดวงจันทร์พุทธศรีโลรองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเจ้าวาดวัดพันแหวนอำเภอเมืองเชียงใหม่ของเราแล้วก็วันอาทิตย์นี่ก็ สัปดาห์ที่สองก็จะเป็นพระอาจารย์พระใบดีกาไกรสอนกิติเวทีจากวัดท่าไคร้นะอำเภอ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะนี่ก็จะสับกัน คณะครูบาอาจารย์ที่เป็นสัปดาห์ที่หนึ่งก็จะเป็นแล้วก็จะเป็นสัปดาห์ที่สามนะส่วนสัปดาห์ที่สองนี่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่นะฉะนั้นก็เดือนหนึ่งก็จะออกสองวันด้วยกันนะฉะนั้น บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะ ซึ่งโดยเฉพาะในช่วงนี้นั้นก็จะเป็นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะฉะนั้นก็ เหลือประมาณอีกสัก สิบห้าวันนะหลังวันที่สิบเจ็ดนี้ไปก็ ประเพณี ที่ จะ เข้ามาสู่ในวิถีชีวิตพี่น้องพุทธศาสนิกชนก็จะเป็นบอกว่าอย่างที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศสาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนี่ก็บอกว่า บุญข้าวประดับดินนะที่เริ่มทำกันนะที่บ้านเราก็จะเป็นประเพณีตานก๋วยสลากอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อวานนี้ได้ติดตามทาง คณะสงฆ์อำเภอเสมิงนะหลวงพ่อพระครูสุวัฒน์วรธรรมบอกว่าเริ่มแล้วเออจะเริ่มมีประเพณีตานก๋วยสลากตานสลากกันแล้วนะฉะนั้นก็ ในช่วงนี้ ก็เป็นที่น่าอนุโมทนานะว่า ชีวิต ไม่ไร้ ชีวิตจะต้องมีการต่อสู้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฉะนั้นก็ บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะ ที่กำลังติดตามพวกเราก็ อย่าประมาท เกี่ยวกับเรื่องวันเวลา ในการดำเนินชีวิตนะฉะนั้นเรา ก็จะต้อง หมั่นสร้าง คุณงามความดี เรื่องบุญเรื่องกุศล ที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องเร่งรีบ ขวนขวายในการทำนะเพราะชีวิตนั้นไม่แน่ อย่างหลวงปู่พระธรรมสิทธาจารย์หนูถาวโร อดีตเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเคย เตือนเคยบอกเคยกล่าวเคยสั่งเคยสอนพระครูโสพลปริยัติบอกว่าชีวิตคนเรานั้นไม่แน่นอนนะ หายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายนะฉะนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องเวลากับชีวิตให้คิดว่าคณะคโน โวมาอุปัจจคา เวลาแต่ละขณะอย่าให้ล่วงไปเปล่า นะ กถำภูตัสสะเมลตินทิวาวีติปตันตินะให้พิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไป บัดนี้เราทำ อะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเวลาแต่ละขณะที่ผ่านไปหนึ่งปีแต่ก็เท่ากับหนึ่งรอบนะจึงนี่ก็เดือนกันยา กันยายนซึ่งก็เป็นเดือนสุดท้าย ของชีวิตข้าราชการนะที่จะต้องมีการเกษียณนะหรือว่าพักผ่อน นะหลังจากที่ทำงาน ตั้งแต่ วันนั้นจนถึงหกสิบปีนะเออ นะนี่ก็เป็นระบบราชการนะฉะนั้นเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็โดยเฉพาะ ชีวิตของเราแต่ละแต่ละปีแต่ละรอบเนี่ยก็ควรจะได้อะไรบ้างนะ ฉะนั้น โดยเฉพาะ นะ สิ่งที่เราท่านทั้งหลายควรจะได้ก็คือ สี่สิ่งสี่รอบนะก็คือหนึ่งรอบคอบ สองรอบรู้ สามรอบจัด แล้วก็สี่ รอบข้าง รอบคอบก็คือความเป็นผู้ที่มีสติ ที่ใคร่ควรพินิจพิจารณาให้ถี่ถ้วน ในกิจกรรมที่จะทำ ในถ้อยคำที่จะพูดนะอย่างที่ มีภาษาบาลีบอกว่านิสสัมมะกะละนังไสโย นิสสัมมะกะละนังไสโย ใคร่ครวญ ให้รอบคอบ ตรวจสอบให้เรียบร้อย นะเสียก่อนนะแล้วถึงจะทำ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าลักษณะที่ว่าทำใดไม่พินิจ ได้ความผิด เป็นของกำนัลหรือว่าเป็นของฝาก เพราะฉะนั้นความรอบคอบนี้เป็นสิ่งที่สำคัญบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ส่วนรอบที่สองบอกว่ารอบรู้ รอบรู้นี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการประสบการณ์ชีวิต ที่ผ่านมาของเราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทั้ง ความสุข แล้วก็ความทุกข์ นะ เพราะว่าเสียความสุขและความทุกข์เนี่ย หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเรื่องความดีความชั่ว นะ ที่เป็นเหตุให้รู้ให้เราเนี่ยได้รู้จักใช้ปัญญา หรือว่าประสบการณ์ รู้ดี ทำดี รู้ชั่ว เว้นชั่ว นะแล้วก็ความมองมัวก็จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตกันชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ทำให้เราได้รับประสบการณ์กันประสบการณ์นี้ก็คือด้วยอำนาจแห่งการ ความรู้เท่ารู้ทัน นะที่ เคยคุยให้กับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นจำว่ารู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ ซึ่งถ้ารู้ไม่เท่าไม่ทันก็ไม่มีทางกันทางแก้ การดำเนินชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ถ้าเรามีแบบมีแผน มีกำหนดการ มีระบบ ระเบียบมีแบบ นะก็จะทำให้การดำเนินชีวิต ของเรานี่มันง่าย นะเหมือนกับการที่ นายช่างนะหรือว่าเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรรต่างๆที่จะสร้างหมู่บ้านจัดสรรนะ ในการทำธุรกิจต่างๆบริษัทเหล่านั้นก็มีการวางแผนเช่นเดียวกันนะมีพื้นที่เท่าไหร่ จะต้องจัดเป็นล็อกเป็นตารางถนนหนทางอยู่ตรงไหนนะ บ้านจะอยู่ตรงไหนอะไรต่างๆเนี่ย ก็เพราะมีการ วางแผนนะเพราะเขาเขามี รู้ซะก่อนนะมีความรอบรู้ตรงนี้ก็มีการวางแผนทำให้การแก้ไขอะไรต่างๆก็ง่ายขึ้น นะแล้วก็รอบจัด รอบจัดนี่หมายถึงการเจนจัด หมายถึงความเชี่ยวชาญ ความเป็นการเป็นงานนะ ที่เกิดจากประสบการณ์ นะที่ จากการเรียนรู้จากการจดจำหรือว่าการฝึกฝนนะหรือว่าการสั่งสอนอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้เรา มองรู้ดูออก แล้วก็บอกได้ และที่สำคัญก็คือใช้เป็นใช้ให้ถูกกับ วัตถุสิ่งของเหล่านั้นนะไม่ใช่ มีหม้อ แต่เราก็จะเอาไป เอาไปใส่ถ้าเป็นช่างก็บอกว่าช่างปูนก็เอาไปตักปูนเงี้ย <laughs> เออมันก็ไม่เหมาะกับอุปกรณ์เครื่องใช้ฉะนั้นเรามีอุปกรณ์เครื่องใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ให้ถูกกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนั้นนะแก้วน้ำแต่เราจะเอาไปเป็นหม้อแกงนี่ก็ไม่ได้นะฉะนี้เป็นต้นนะฉะนั้นเราจะต้องรอบรู้ดูออกแล้วก็ บอกได้ใช้เป็นนะให้เหมาะกับ กาลเวลาด้วยนะเหมือนกับการดำเนินชีวิตของเรานะฉะนั้นแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องการรอบข้าง รอบข้างนี่ก็หมายถึง ญาติพี่น้องมิตรแก้วสหายคำนะ หรือสิ่ง ซึ่งแต่ละผู้แต่ละคนก็จะมีความเกี่ยวข้องนะ โดยเฉพาะนะผู้ที่ จะมีคนให้ความรักให้ความร่วมมือ ก็จะต้องเป็นคนที่โลกไม่แคบ ซึ่งว่าคำว่าโลกไม่แคบเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายนะ ก็คือจะต้องมีความเสียสละ ความโอบอ้อมอารีคือความมีน้ำใจ ต่อผู้คนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย นะ แล้วก็จึงเกิดความอบอุ่น เป็นความรักความสามัคคีนะซึ่งหลายท่านหลายคนอย่าง ในปัจจุบันเนี่ยนะซึ่ง วันนี้ ในภาคเช้าวันนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงกว่าแปดโมงกว่าก็นักเรียนจากโรงเรียน วัฒโนไทยพายัพระดับชั้นม สอง ประมาณจำนวนสี่ร้อยหกสิบเอ็ดคน นะก็จะมาเข้าค่ายคุณธรรมที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร นะ ซึ่งทาง พระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์นะก็ได้เตรียมทีมงานนะพระธรรมวิทยากรต่างๆนะที่จะอำนวยความสะดวกให้ลูกๆนะนักเรียนจากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพลูกฟ้าขาวของเรานะวันนี้ก็จะมาใช้ชีวิตนะที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารสัก หนึ่งวันนะหนึ่งวันเต็มๆนะฉะนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้นะ ที่ ชีวิตของเด็กเจนรุ่นใหม่นะควรจะได้ ประสบการณ์นะตรงนี้นะเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะถ้าเราดูจากสถานการณ์ในบ้านในเมืองของเรานะก็จะมีความแตกต่าง กันเพราะว่าหลังจากที่สถานการณ์โควิด ได้เบาบางลงนะได้แต่ก็ยังไม่หายนะบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะเพราะว่าได้ คุยกับ ท่านอาจารย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์นะคณบดี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็บอกว่าท่านอาจารย์บอกว่าตอนนี้ โรคที่เงียบๆนี่นะยังมีอยู่นะอย่าง โควิดแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ โรควัณโรคอะไรต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเป็นภัยเงียบเช่นเดียวกันฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็จำเป็นที่จะต้อง เตรียม เตรียมตัวให้พร้อมซ้อมให้ดีเพราะว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย การรักษา กาย ใจของเราเนี่ยให้มันมีความเข้มแข็งให้มี การที่จะต่อต้าน อนุกูลอะไรต่างๆที่มันจะทำให้ร่างกายเรา เจ็บป่วยเนี่ยเราก็ควรจะหาวิธีการป้องกันแล้วก็รักษาแต่ที่สำคัญก็คือโดยเฉพาะจิตใจนะ ถ้าบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้สึกว่าเครียดนะเครียดหรือว่าอารมณ์ไม่อารมณ์บ่จอยนะอารมณ์ไม่ดีนะก็แต่แต่ภาคเช้าเข้ามาเราก็มาพบกับรายการธรรมะนาวาของเราต่างทางช่องธรรมะเป็นทีมนะแล้วก็ ส่งข้อความมานะว่าท่าน เป็นอย่างไรบ้างทักทายกันคุยจาปราศัยกันนะเพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันน้ำบ่อน้ำคลองเป็นหลอกน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้นะฉะนั้นก็อย่าลืมนะในเช้าวันนี้ ได้ พบกับรายการธรรมนาวานะซึ่ง เช้าวันนี้ก็ได้นำตารางเกี่ยวกับคณะครูบาอาจารย์นะที่จะมาพบกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแต่ละเช้าแต่ละเช้าเนี่ย เป็นใครบ้างพระคุณเจ้ารูปไหนบ้างนะก็คอยติดตาม ติดตามรับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมนะที่สำคัญก็คือการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นธรรมทานยิ่งแชร์มากก็ได้บุญมากแชร์น้อยก็ได้บุญน้อยไม่แชร์ก็ไม่ได้บุญนะเพราะว่าช่องธรรมะเป็นทีมของเรานั้นมีทั้งระบบทีวีออนไลน์นะระบบทางไลน์ทาง Facebook นะทาง YouTube นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ พี่น้อง พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะที่ติดตามทาง เอฟ เอ็ม นะสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะ เครือข่ายคลื่นสีขาวชาวประชาแปดจังหวัดภาคเหนือของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะเปิ่นอู้เมืองบอกว่ากิน ข้าวหลำน้ำแหลว ฉะนั้นก็ในเช้าเช้านี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านสู้ชีวิตต่อไปสู้นะถึงจะชนะนะชีวิตต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะนะฉะนั้นก็ในเช้าวันนี้ก็ขอ นำรายการธรรมนาวาจากบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนนะกินข้าวหลำน้ำแหลวทุกผู้ทุกคนเด้อสำหรับในเช้าวันนี้ขอกล่าวคำว่าธรรมนาวาสวัสดีขอเจริญพร